나가 뛰는 거 혼자? 응. 힘이 넘쳐난다, 넘쳐난다.
อันคืออยากชอบกระโดดเหรอลูก ไม่เมื่อยเท้าเหรอลูก โอ้โห ขานี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ โชกป่า โชกป่า <laughs> โชกป่า รู้ไหมมันคืออะไร มันก็คือขาหมูไงลูก
너도 힘들지 않니?
ว้าว้าว้าเหนื่อยไหมลูก ว้าหนูนาไม่ได้จับกระโดดเลยนะ หนูกระโดดเองเลยนะลูกโอ้ยตายแล้ว ว้าเต็ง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 แงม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 เหนื่อยแล้ว